ลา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  จี เอ็ม เอ็ม Music Festival นะครับ
ครับ
ช่วงนี้จะพาคุณเปิดประสบการณ์ดนตรี ซึ่งเป็นเทศกาลดนตรีระดับโลก
ครับ
ครับ ตอนนี้เจนมีความรู้สึกว่าเจนได้เห็น เห็นอะไรบางอย่าง เฮ้ย ไม่มีใครขำเลยเหรอ
อะไรพี่ ทำอะไรครับผม
เอ้า ก็ปูมาซะเท่เลย
อ๋อปูมาครับผม
เออเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
ครับ
เขาเพิ่งเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นกันครับ
เมื่อเช้า
อ๋อจากที่เราไปกันมา
เมื่อเช้า
เมื่อ
ครับ
นี้เองนะฮะซึ่งก็แน่นอนนะครับ
เช้านี้เลยครับ
ครับ
ว่า โอ้ต้องแสดงความยินดีนะครับ กับน้องๆ
ครับ
สี่ คน
ครับ
ครับ
ที่ได้เดินทางไปฟรีกับ จี เอ็ม เอ็ม Music ของเรา
เออครับ
ครับผม
นะฮะ วันนี้เนี่ยเรามีภาพมาฝากกันด้วยนิดๆหน่อยๆนะ
ครับ
เป็นภาพสดๆ
ใช่
ที่เพิ่งเอาลงเครื่องมาเมื่อวันนี้นี่เองนะฮะ
คือต้องบอกว่าสดจริงๆเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะพี่เคนนะครับกับพี่พลเนี่ยนะฮะติด jet lag อยู่
ครับ ครับ ฮะ
ครับผม
อะไรนะ
คือ jet jet lag
อ๋อ jet lag jet lag กันเหรอฮะ
ครับผม
เช่นแหละเช่นแหละ
คือเป็นพี่เป็นเป็นพี่ของ jet lag ครับผม
โอ้โห
อ๋อ
ก็คือแหลกมากครับผมร่าง
อ๋อ
อ๋อแหลก
โอเค
แหลกครับผม
มากครับผม
โอเค
ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขามีส่งอะไรมาให้เราได้อัปเดตกัน
อ่ะดูดูกันหน่อยฮะ
ไปไปไป
ครับผม
ก็คือตามชอบแล้วแต่ตากล้องต้องการ นี่นี่อากาศร้อนมากประมาณเกือบ สี่สิบ องศาได้นะครับทีมงานของเราบอกใช่ฮะ
จริงเหรอ
ร้อนมากจริงๆ แต่ว่าเขาจะมีผ้าขนหนูเท่ๆ เห็นไหมฮะ
ครับ
แล้วเขาก็จะมีเอ่อเป็น Official Product ของเขานะฮะเห็นไหมฮะ
ครับผม
ที่เป็น Summer Sonic ทั้งหลายเนี่ย
อ๋อ
คนก็จะไป ซื้อของอุดหนุนกันมา
ครับ
นะครับ
อันนี้คือเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับของ
นะฮะ
ครับ
งาน
ใช
นะพี่ฟองเบียร์รู้สึกไงครับพี่
่
รู้สึก
อยากไปมั่ง
รู้สึกว่าสักครั้งหนึ่งควรจะไปนะฮะงานนี้
เฮ้ย นี่โอ้โหนี่อะไรอ่ะ โอ้โหเฮ้ย
โอ้โห อะไรพี่โอ้
เฮ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ
อ้าวโหดูคน
ครับผม
โอ้โห
ดิพี่
อ่า นะฮะ ซึ่ง line up นะครับของ Summer Sonic ครั้งนี้เนี่ยนะฮะ ก็จะมีวง Metallica ด้วยพี่เบียร์
ครับ
ใช่ครับวงตัวพ่อเลยนะฮะของ Thrash Metal
ตัวพ่อเลย นะฮะ
ครับ
นี่เป็นเวทีเวทีหนึ่งของเขานั่นเอง แค่แค่อันนี้แค่เวทีเดียวนะฮะ
ครับ
ใช่ครับโอ้โหดูคนดิครับ
นะครับ โห เป็นไงฮะสีสันนะครับ
โอ้โหแล้วแล้วแบบว่าผมผมชอบคนญี่ปุ่นหนึ่งหนึ่งเวลาที่เขาดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
ทำไมฮะ
พร้อมเพรียง
ชอบแบบ เขาจะพร้อมเพรียงมากไม่ว่าจะเป็นไอ้สมมติว่าเขามีอะไรนะไอ้เป็นปุ๊บ
ครับ
คล้ายๆคล้ายๆพัดอ่ะ
โป่งๆอะไรนะ อ่าแล้วจะเขาจะปั๊บปั๊บปั๊บตลอดเวลาแล้วก็ตะกี้ถ้าสังเกตเห็นจะเห็นแบบ
ใช่สะบัดพร้อมกัน
เออ
ปั๊บปั๊บปั๊บตลอดเวลา
ครับผม
เออจริง
อันนี้เขาเขาเชียร์คอนเสิร์ตแล้วเขาจะมาหาข้าวเปลือกกินครับ พักพักพักอย่างเงี้ยครับ
ๆไม่ใช่ไก่อะพี่
เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โห
นะนี่เรามีเสื้อโชว์ด้วยนะ
เออนี่
โชว์เสื้อโชว์
อ่า
เสื้อนี่เอามาจากญี่ปุ่นเมื่อเช้านี่เองนะ
เสื้อ ครับ
ครับ
ฮะ
ถูกต้อง
ผม
กล้องเห็นไหม
ใช่แต่เราไม่ได้แจกนะฮะเราไม่ได้แจก
กล้องไม่เห็นยก นี่
เราไม่ได้แจกครับเพราะว่านี่เป็นเสื้อต้องบอกว่าเป็นอะไรที่หายากมากจริงๆ
ครับ คือเอามาให้รู้ว่าเราไปจริงๆนะครับ
ใช่ด้านหลังด้านหลังมีให้ดูด้วยครับ
ด้านหลัง
โชว์ด้านหลังครับด้านหลังด้านหลัง
ครับผมจะโชว์จริงเหรอ
ด้านหลังมี line up ครับผมโอ๊ยอันนี้มันคลิปอะไรเนี่ย <laughs> ด้านหลังมี line up ของวงนะครับซึ่งเยอะมาก
เออ เอาให้ดูเอาให้ดู
อ่า
นะครับยาวตั้งแต่ต้นคอไปจนถึงก้นเลยทีเดียว
เออ เออ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะอยากได้ครับแต่เราไม่แจก
ถามว่าเราแจกไหม
ไม่แจกครับผมเพราะว่าผมจองแล้วครับผมจองแล้วเฮ้ย
ไม่แจกนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่จับไปดิ โอ้
เออ นะครับอ่ะยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเรา
ครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ด้วยนะฮะ ที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ
สุดยอดจริงๆ
ขอบคุณขอบคุณเครื่องดื่มแฮงมีแฮงไม่มีแฮงนะครับ
ขอบดุลครับขอบดุล
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณด้วยกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้นนะครับ
เช นะครับก็นะเดี๋ยวติดตามอีกทีหนึ่งตอนที่สองพิธีกรของเรากลับมา
อืม
ใช่ อันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆก่อน
ครับ
ครับผม
สดแบบ
แล้วก็หลังจากนี้เราก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงนะฮะต่อ
น้ำจิ้ม ครับ
ครับ
ครับผม
จากช่วงนี้เรามีอีกหนึ่งเพลงที่มาแรงมากๆนะของวง
ครับ
Natural Sense นะฮะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่เราก็ไปดู
อ๋อ
เอ็ม วี เพลงนี้กันครับ
ครับ